ประวัติ แตงโม นิดา พัชรวีระพงษ์ แตงโม นิดาเกิดเมื่อวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2527 ปัจจุบันอายุ 36 ปี เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จากการชักชวนของแม่มองให้มาทดสอบหน้ากล้องและได้งานถ่ายแบบโฆษณา จนในปี พ.ศ. 2545 ได้เข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2002 โดยเธอได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 จากนั้นได้เห็นประกาศของโทรทัศน์ช่อง 7 จึงมาทดลองงานและได้เล่นละครเรื่องเบญจาคีตาความรัก และในปี พ.ศ. 2547 แตงโม นิดาก็ได้มีผลงานละครที่เป็นผลงานแจ้งเกิดในฐานะนักแสดงและนางเอกเต็มตัวจากละครเรื่องอุ่นไอรัก ในบทของกาเวาประกบคู่กับพระเอกหนุ่มซีศิวัฒน์ และหลังจากนั้นแตงโม นิดาก็มีผลงานละครอีกมากมาย โดยมีทั้งบทนางเอกและนางร้ายสลับกันไปตามแต่โอกาส สังกัดสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2546 จนถึงปี 2557 โดยในปี 2557 แตงโม นิดาได้ขอยกเลิกสัญญาจากการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 มาเป็นนักแสดงอิสระหลังจากอยู่กับช่อง 7 มานานกว่า 11 ปี ทางด้านการศึกษา แตงโม นิดาสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนคริสตธรรมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเพนสมิธ เคยเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาการแสดง และปัจจุบันศึกษาในหลักสูตรพิเศษของมหาวิทยาลัยรังสิต ทางด้านครอบครัว แตงโม นิดาเป็นบุตรของนายโสพล พัชรวีระพงษ์และนางพนิดา ศิรยุทธโยธิน แรกเกิดใช้ชื่อว่าแตงโม พัชรวีระพงษ์ภายหลังได้เปลี่ยนเป็นภัทรธิดา จนล่าสุดได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นนิดา ในวันที่ 11 ธันวาคม พ.ศ. 2556 แตงโม นิดาได้สมรสกับนักร้องนักแสดงชายโตโน่ ภาคิน หลังจากคบหาดูใจกันมานาน 6 เดือน แต่หลังจากใช้ชีวิตคู่ได้เพียงแค่ 2 ปี ทั้งคู่ก็ได้เลิกรากันไปในเดือนกันยายน พ.ศ. 2558 โดยโตโน่ ภาคินได้หลุดปากพูดออกมากลางเวทีคอนเสิร์ตว่าตนเองครองสถานะโสด และแตงโม นิดาได้รับเด็กหญิงอธิษฐาน จุฑาสุขสวัสดิ์หรือน้องอีเทอร์ ซึ่งเป็นบุตรสาวของผู้จัดการส่วนตัวของเธอมาเป็นบุตรบุญธรรม ทางด้านชีวิตส่วนตัว หลังจากที่เธอนั้นเพิ่งเปิดตัวว่ามีคนรู้ใจแม้ว่าจะไม่ยอมเปิดเผยหน้าตา แต่ก็ทำให้ชีวิตของเธอสดใสขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากผ่านมรสุมใหญ่ในชีวิตที่สูญเสียคุณพ่อสุดที่รักไป ล่าสุดก็มีเรื่องให้เธอต้องกลุ้มใจอีกครั้ง เมื่อเจอพิษศัลยกรรมทำผิดรูปไม่สามารถขยับปากได้มาก ซึ่งเธอได้เผยว่าทำให้เธอนั้นค่อนข้างเครียด แต่กำลังรักษาตัวเองอยู่ และถ้าหากผู้จัดละครเมตตาเธอพร้อมจะรับงาน แต่ไม่กล้าที่จะเดินไปของานเอง เพราะหน้าตาของเธอนั้นยังไม่สมบูรณ์แบบ นอกจากนี้เธอยังเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสว่า ตอนนี้เธอใช้เงินเก่าในการกินการใช้อีกด้วย แตงโม นิดากับอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงในชีวิต เมื่อวันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2550 แตงโม นิดาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ระหว่างขับรถกลับบ้านหลังเลิกงานถ่ายละคร โดยเธอได้ขับรถโฟล์คสวาเกนเปิดประทุนบนทางด่วนด้วยความเร็วสูง โดยไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย โดยเธอนั้นได้เกิดหลับในและหักหลบรถคันข้างหน้าจนเสียหลักพลิกคว่ำจนตัวเธอนั้นกระเด็นออกมานอกรถ ซึ่งถือว่าเป็นอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงในชีวิตเลยก็ว่าได้ แตงโม นิดากับกรณีถูกสื่อมวลชนคว่ำบาตร ในกลางปีพ.ศ. 2553 แตงโม นิดาได้ถูกสื่อมวลชนสายบันเทิงคว่ำบาตรไม่นำเสนอข่าว เนื่องจากเธอนั้นได้แสดงอาการฉุนเฉียวก้าวร้าวใส่สื่อมวลชนอยู่เสมอ โดยต่อมาเธอก็ได้มีการขอโทษสื่อมวลชนผ่านวิดีโอคลิป แตงโม นิดากับบทบาททางการเมือง โดยในปี 2556 แตงโม นิดาได้เข้าร่วมชุมนุมคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพร้อมกับบิดาด้วยวาทะการพูดแบบโผงผาง ดังฉายาฝีปากไร้ตะกร้อตามที่สื่อมวลชนได้ขนานนามไว้ เธอจึงเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมในด้านลบอย่างต่อเนื่อง